สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์ครับวันนี้แพทนะครับมีภารกิจนะครับที่เขาโทรเข้ามานะครับว่า วันนี้แพทมีภารกิจนะครับที่เขาโทรเข้ามานะครับ ว่าให้ไปหากล้อง GoPro นะครับ ที่จังหวัดจันทบุรี ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวนะครับ เตรียมของขึ้นรถนะครับ ก็ไปดูกันเลย ต้องเอาเครื่องอัดอากาศขึ้นไปด้วยนะ นี่คนเดียวไม่รู้ยกไหวเปล่า ค่อนข้างหนักพอสมควร รถก็เต็มแล้วครับ โอเค ไปดูกันเลยว่าผมจะยกมันไหวไหม หนักมากนะ บอกเลย โคตรหนัก โอ้โห หนักชิบหาย ก็เป็นตัวนี้นะ หนักมาก ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าอันนี้เพิ่งจะเอาเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่มือหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณแสนกว่า ช่วงนี้ราคาน่าจะถึงประมาณ180,000นะครับ ตัวนี้ ผมซื้อมา มือสองนะครับ ก็เอามา ก็หวังว่า จะมาทำให้เราสบายขึ้น อันนี้เป็น ครั้งแรกที่เราจะยกไปทำงานนอกพื้นที่ อุปกรณ์เรามีแทงดำน้ำอยู่4ใบ อุ้ย ร้อย มันจะอยู่กับผมไปนานแค่ไหนแค่นั้นแหละ พอดีเป๊ะ โอเค